ของหญิงเริ่มต้นขึ้นที่กาฐมาณฑุค่ะ
ลูกค่ะ ตอนนี้กำลังจะ ต่อเครื่องจากกาฐมาณฑุ ไป
นั่งรอต่อเครื่องไปลุกลากันแบบนี้เลยล่ะค่ะ ได้เวลาขึ้นเครื่องกันแล้ว
กำลังจะไปขึ้นเครื่องบินเล็ก
เครื่องมาถึงแล้วนะคะ เล็กจิ๋วแบบนี้เลยค่ะ
ขึ้นมาในเครื่องบินนะคะ เครื่องบินสองแถวค่ะ ตอนนี้อยู่ในเครื่อง domestic ที่จะไป ลุกลานะคะ นี่ค่ะเป็นเชอร์ปาของเรา เดี๋ยวให้ดู
เครื่องขึ้นแล้วนะคะ สังเกตดูว่าวิวสวยมากๆเลยค่ะ มองไปก็จะเห็นเทือกเขาหิมาลัยตลอดทั้งเส้นเลยละค่ะ แต่ก็แอบเสียวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเครื่องเล็กมาก มันก็แอบมีสั่นๆนิดนึง ตอนนี้มาถึงสนามบินลุกลาโดยสวัสดิภาพแล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันกำลังจะเริ่มเดินอีกไม่นานแล้วค่ะ
อี พี ที่สองแล้วนะคะสำหรับทริป EBC ของหญิง หลังจาก landing ที่ลุกลาเราทานอาหารเช้าแล้วก็เริ่มออกเดินเลยละค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เดินก็จะตื่นตาตื่นใจกับวิวหน่อยนะคะ อากาศก็ดีวิวก็สวยเดินกันแบบชิลๆเลยละค่ะ ผ่านบ้านผ่านเมือง ผ่านธรรมชาติต่างๆ ผ่านสะพาน และก็มีน้องๆมาเดินเป็นเพื่อนเราด้วยนะคะ
ไม่ได้กลัวอะไรกลัวมือถือตก อ้าย หวาดเสียวหวาดเสียว วันนี้นะคะเดินไปเกือบสิบโลแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าจนตอนนี้ก็แบบว่าบ่ายๆเย็นๆแล้วนี่พอมาเจอบรรยากาศแบบนี้เฮ้ยหายเหนื่อยนี่ที่พักอยู่โน่นหลังคาสีฟ้าๆตรงนู้นแต่เดินไกลเลย <laughs> สู้ตายค่ะ
มองวิวไปแบบนี้นะคะ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยละค่ะ คือเวลาเหนื่อยก็พักแล้วก็ชมวิวสดชื่นขึ้นเยอะค่ะ
พี่หนึ่งบอกหนูว่าใกล้ถึงมากี่รอบคะ
ประมาณเอ่อสิบเก้ารอบ
พี่หนึ่งบอกว่าวันนี้เดินสี่โลเพิ่มเป็นหกโล
ฮะ วันนี้ฮะ
นาฬิกาจับได้กี่โลคะ เกือบสิบโลแล้ว
น่าจะประมาณเกือบจะเก้าโล
เก้าโลกว่าจริงค่ะ
จริงเหรอ
ดูหน้าดูหน้าคนนั้น
อ่านจากหนังสือเนี่ย
จุดหมายของเราวันนี้อยู่ที่พักดิ้งนะคะ อยู่ที่ระดับความสูง สองพันหกร้อยยี่สิบ เมตรค่ะ
นี่คือที่พักของเรา
วันที่สองของการเดินแล้วนะคะ ออกมาหน้าที่พักนี่อากาศหนาวใช่ไหมคะ สอง องศา เตรียมพร้อมก็ลุยกันได้เลยค่ะ เดินจากพักดิ้งไปนำเชบาซา ทางวันนี้มีทั้งขึ้นและลงค่อนข้างจะโหดพอสมควรเลยค่ะ
วันนี้เราเดินมาเกือบสามชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ เหนื่อยพอสมควรกำลังจะ ข้ามไปกินอาหารเที่ยงแล้ว นี่ สะพานสุดท้ายแล้วค่ะ สะพานนี้ค่อนข้างยาวเลยดูสิ ยาวมาก
ตอนนี้เราก็เดินนะจากจอสเลเนี่ย นะวันนี้พักดิ้งไปนำเชจากจอสเลแวะกินข้าว จะไปนำเชบาซา
คือไอ้เขาลูกทึบๆที่เราเห็นนั่นเหรอคะ
ข้างหน้าที่ขวางเราอยู่เนี่ยฮะนำเชอยู่ข้างหลัง
อ๋อฮะ คือเราต้องเดินจากตรงนี้
ใช่ฮะ
ไปตรงนู้
แล้วข้ามเขานี้ไป
น อ๋อฮะ
แล้วสูงกว่าเขาลูกนี้ด้วยนะครับ
แค่ได้ยินก็ท้อใจแล้วนะคะ อาศัยวิวข้างทางช่วยปลอบใจค่ะ
ดูความสูงของสะพานนะคะที่เราต้องเดิน เห็นไหม
วันนี้เดินไป สิบ กิโลกว่าๆเลยล่ะค่ะ ในที่สุดก็มาถึงนำเชแล้ว
ถึงแล้วนำเชได้ยินเสียงคนเฮไหมข้างหลังเพราะมันเหนื่อยมากค่ะ
โดยความสูงวันนี้ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตรแล้ว
วันที่เราจะไปปรับตัวขึ้นไปเซียงโบเชแล้วก็ Everest View Hotel นะครับ เราก็จะเดินขึ้นมานิดนึงเลาะมานี้ปึ๊บขึ้นมานี้ อันนี้จะชันมากเลยปึ๊บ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 นี้
โอ้ย
พี่เดินอย่างนั้นเลยเหรอพี่ ใช่แล้วก็มาตรงนี้นะฮะเลาะเลาะเลาะมาอันนี้เซียงโบเช เดี๋ยวเราจะเลาะไปอีกเพื่อจะไป Everest View Hotel I used to go that way.
และนี่ก็คือแผนการของเราในวันนี้นะคะ จากนำเชจะขึ้นไปที่ Everest View Hotel ขึ้นไปประมาณ สี่ร้อย เมตรค่ะ ระดับความสูงนะคะ เพื่อเป็นการปรับตัวให้คุ้นชินค่ะ วิวสวยมากดูบรรยากาศสิคะ
ตอนนี้อยู่ขึ้นมาประมาณ สามพันแปดร้อย เมตร คนเยอะพอสมควรนะคะ เพราะเป็นจุดที่แบบเหมือนจะต้องมาพับเพื่อปรับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยกับความสูงค่ะ
สังเกตนะคะว่าลมแรงมากเสียงลมนี่ดังชัดเจนเลยค่ะ
นี่นะคะเราจะเดินจากตรงนี้ ตามทางเลาะไปตรงนู้น นู่นจุดหมายปลายทางเราอยู่ไกลๆนู่นเลยค่ะ ทางเดินก็จะเสียวๆนิดนึงนะคะ เนี่ย มองลงไปด้านล่างมันจะเป็นอย่างนี้ ตะดานเราขึ้นมาสูงมากแล้ว อีกนิดเดียวค่ะ <laughs> นี่ดูชาวคณะของเรานะคะ
นิดเดียวพี่ acting หน่อย acting แข็งแรงหน่อย
ชาวคณะ <laughs>
ในที่สุดเราก็เดินมาถึงจุดหมายของเราในวันนี้แล้วนะคะ Everest View Hotel ค่ะ ความสูงอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบ เมตร เป็นโรงแรมหรูที่สุดในย่านนี้เลยค่ะ ซึ่งโรงแรมนี้นะคะมีเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีอาหารญี่ปุ่นขายด้วย ถือว่าเราได้กินคัตสึด้งในจุดที่สูงที่สุดเลยก็ว่าได้ ที่สำคัญราคาก็สูงตามด้วยนะคะ ขากลับก็เดินสบายหน่อยค่ะ ไม่ได้สบายเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าขามาเนี่ยขึ้นมาสูงแล้วค่ะ
ลมแรงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ไม่เหนื่อยมาก ก็เลยได้ชมวิว ดูทิวทัศน์อะไรกันไปแวะถ่ายรูปได้หลายจุดเลยนะคะ แล้วตอนเย็นเข้าเมืองนัมเชบาซาพักที่เดิม มีอาหารญี่ปุ่นให้กินอีกแล้ว อร่อยด้วยค่ะ
นี่คือสุดยอด ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นวิวนี้อ่ะ
งามไหม
โอ้ยแค่นี้ก็ดีใจแล้วอ่ะ
วันที่ห้าของการเดินทางแล้วนะคะ เกินครึ่งทางมาแล้วล่ะค่ะ ตื่นเช้ามาเอาฤกษ์เอาชัยไหว้พระกันก่อนเลย เราก็จะได้สายสิญจน์แล้วก็เป็นผ้าขาวๆคล้องคอที่เป็นธรรมเนียมของชาวเนปาลเนี่ยแหละค่ะ ทานข้าวเสร็จก็ออกเดินทางเลยนะคะ วันนี้เนี่ยข้างทางยังเห็นหิมะอยู่ แสดงว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาวเลยล่ะค่ะ แต่ขอบอกเลยว่าวันนี้หายนะกำลังจะมาเยือนค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาในระดับ สามพันเก้าร้อย กับอีก สิบ เมตรนะคะ บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เพราะว่าออกซิเจนมันเหมือนแบบน้อยลงไปเรื่อยๆ ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน พยายามคุม heart rate ของตัวเองให้ดีที่สุด อย่างหญิงจะพยายามไม่ให้เกินร้อยนะคะ คือช้ามากๆ ช้าแบบคลานเลย แต่นี่คือวิวที่ได้นะคะ คือคุ้มค่ามากๆ ค่อยๆไปค่ะ แล้วอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือความหนาวเนอะ หนาวมาก นี่เดี๋ยวให้ดูน้องแย้นี่ น่ารักไหม ส่วนนั้นคือเดอะแก๊งของเราค่ะ เดินไปพักไปไม่ต้องรีบเนาะ เราเดินไปกับฝูงแย้เมื่อกี้มันเกือบชนเราแน่ แล้วดูข้างล่าง
ถ้าโดนแยกชนแล้วตกลงไปนี่อื้อหือไม่ต้องสืบเลยค่ะ
หิมะตกแล้ว
อย่างที่บอกกันไปใน อี พี ที่แล้วนะคะว่าวันนี้แหละหายนะกำลังจะมาเยือนนั่นก็คือหิมะตกค่ะ ตอนแรกๆที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ก็ยังค่อยๆตกปรอยๆยังไม่หนักมากนะคะ แต่พอผ่านเวลาไปสักพักโอ้โห สามสี่ ชั่วโมงไม่หยุดเลยละค่ะ คือจริงๆแล้วเนปาลจะมีหิมะตกในช่วงหน้าหนาวใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าหน้าหนาวที่ผ่านมาคือไม่มีหิมะตกเลย อาจจะเนื่องด้วยภาวะโลกร้อนทำให้หิมะมาตกในช่วงเวลานี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะมีหิมะแล้วยังไงล่ะคะ กลายเป็นว่าวันนั้นเราต้องเดินฝ่าหิมะแบบลุ้นมากๆ ดูกระเป๋าเป้หญิงสิคะ คือเต็มไปด้วยหิมะจริงๆ ตอนหลังนี่คือไม่ไหวแล้ว เพราะว่าทั้งเหนื่อยทั้งหนาว ทั้งทรมานทั้งกลัวนะคะ เพราะดูสิคะ ถ้าจากคลิปนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าเวิ้งว้างว่างเปล่าไม่มีมนุษย์อื่นๆใดเลย แล้วก็จะต้องเร่งเดินแข่งกับเวลาด้วยค่ะ
ก็คือหิมะตกตลอดทั้งวันเลยค่ะ ตั้งแต่เดินมาเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงหิมะไม่หยุดเลยสังเกตดูดิคะ นี่คือแบบรอบตัวที่เต็มไปด้วยหิมะ แล้วก็ มันตกหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะ ดังนั้นปัญหาในวันนี้นอกจากแบบจะต้องแข่งกับเวลาแล้วอ่ะ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าหิมะตก ฟ้ามันจะมืดเร็ว แล้วถ้าเราเดินมาไม่ถึงหมู่บ้านเนี้ย มันระหว่างทางมันคือมันจะน่ากลัวมากเลยอ่ะ ไหนจะหนาว ไหนจะเหนื่อย ไหนจะแบบ altitude ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ
บอกเลยว่าวันที่ หก เริ่มต้นแล้วนะคะ กับการวัดออกซิเจนทานอาหารเช้า แล้วก็เปลี่ยน plan กันนิดนึงค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนที่ป่วยจากอาการ เอ เอ็ม เอส เพราะว่าความสูงเราขึ้นมาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วค่ะ
Yeah. เนี่ย Island Peak
นี่อามาดับลัมนะคะ อีกยอดหนึ่ง
อาการ เอ เอ็ม เอส นี่อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าร่างกายแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงนะคะ มันจะปวดหัวมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็โชคดีของเราไปที่ได้พักเพื่อปรับระดับด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้เดินกันแค่ สอง กิโลกว่าๆค่ะ หลังจากที่เมื่อวานคิดว่าโชคร้ายเพราะว่าเจอหิมะตก แต่วันนี้กลายเป็นโชคดีเพราะว่าได้ feel อีกแบบนึงเลยล่ะค่ะ มองไปทั่วทั้งเขาขาวโพลนแบบนี้สวยมากๆค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ปรับความสูงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะ ก็เลยขึ้นมาตรงนี้ สี่พันสี่ร้อยสามสิบหก โดยประมาณนี้ เราก็จะเห็นยอดต่างๆนะคะ ด้านหลังนู่น อันนั้นเป็นยอดที่สูงที่สุดอันดับสาม แล้วก็ถัดมานี่อีกยอดหนึ่ง Island Peak แล้วก็ฝั่งนี้ อาบราดาบัมนี่
ซึ่งวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆที่เราเลือกพักแทนนะคะ เพราะถ้าเดินต่อไปต้องลุยหิมะต่อค่ะ เข้าสู่การเดินทางของวันที่ เจ็ด แล้วนะคะ จากดิงโบเชไปยังโลโบเชค่ะ
วันนี้นะคะเราเดินมา สามชั่วโมงกว่าๆแล้ว บอกเลยว่า โอ้โห เดินฝ่าแบบเขามา out of nowhere อีกแล้วนะคะ แต่ว่าสวยมาก แล้วก็เหนื่อยมากจริงๆ เพราะอากาศมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่อยากให้ดูวิวนะคะ โอ้ย เมื่อกี้เนี้ยแอบฉี่อยู่กลางเขาด้วย มันไม่มีห้องน้ำอ่ะ ก็ต้องไปหลบหลังหิน แล้วก็แอบฉี่ ไม่งั้นคือแบบว่าไม่ได้เลย เพราะว่าเดินมาสามชั่วโมงนี้ไม่เจอห้องน้ำเลยใดๆ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่ค่ะ
คือถ้าเป็นผู้ชายก็สบายหน่อยใช่ไหมล่ะคะ จะแวะตรงไหนก็ได้ แต่ผู้หญิงนี่ลำบากลำบากค่ะ แต่หญิงอั้นมาแล้วชั่วโมงกว่าๆ กว่าจะไปถึงทีเฮาส์กลางทางอีกเกือบสองชั่วโมง ดังนั้นขอลองสักครั้งในชีวิตแล้วกันค่ะ ทางในวันนี้ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ออกซิเจนก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็ใช้เวลานิดนึง แวะพักกันบ่อยหน่อยค่ะ หลังทานข้าวมีแรงแล้วออกเดินทางกันต่อนะคะ ซึ่งบางจุดเราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับอนุสรณ์สถานเพื่อไว้อาลัยแด่ผู้ที่เสียชีวิตค่ะ วันนี้นี่เป็นวันแรกที่หญิงเริ่มรู้สึกปวดหัวนะคะ เอ เอ็ม เอส เข้าให้บ้างแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไต่ระดับขึ้นมาที่ความสูง สี่พันเก้าร้อยสิบ เมตรแล้วนะคะ ปวดหัวมาก ปวดหัวแบบทรมานจริงๆค่ะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเดินทางที่จะไป Everest Base Camp แล้วนะคะ ตอนนี้คืออยู่โลโบเชนะ เสร็จปุ๊บเราก็จะเดินไปที่กอรักเชฟ เก็บของแล้วก็เดินไป Everest Base Camp เลย ตื่นเต้นมาก แล้วก็หนาวมากด้วย หน้าตอนเช้าก็จะยังบวมๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้านี่ดูบรรยากาศ นี่แต่ละคนเขาก็จะเตรียมพร้อมการเดินทางนะ ที่พักของเราในวันนี้ที่โลโบเชนะคะ สวยมากและหนาวมา
หนาวจริงๆค่ะ
ก
เพราะว่าอุณหภูมิลบสิบเอ็ดองศาแต่รู้สึกเหมือนลบยี่สิบองศาเลยค่ะ เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็ถึงเวลาเดินไปที่ Everest Base Camp จุดหมายของเราในทริปนี้ค่ะ บอกเลยว่าเดิน สิบเก้า หยุดพักมีอยู่จริงนะคะ เพราะออกซิเจนมันน้อยมาก นั่งเฉยๆยังเหนื่อยเลยค่ะ
คือเดินจากโกรักเชฟนะคะกำลังจะไป base camp ซึ่งแบบเหนื่อยมาก อากาศมันน้อยมาก แล้วมันก็ไกล แล้วทางมันก็แบบ rocky มากๆ มีหินหินหินแบบนี้ตลอดเลยอะแต่จุดหมายปลายทางเราอยู่ตรงใกล้ใกล้นิดเดียว ใกล้มานานมากแล้วยังไม่ถึงสักที แต่โอเคให้ดูวิวมันก็คุ้มค่าเนาะ
อดทนอีกนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะถึงเบสแคมป์แล้ว
ที่สุดเราก็ถึง base camp แล้วนะคะ ด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยก็คือการทำงานของเชอร์ปาที่กำลังต่อเต็นท์ให้กับเหล่านักปีนเขาที่แบบว่ากำลังจะปีนขึ้นไปที่ summit เนี่ยมองไปไกลๆนะคะ นี่ค่ะ ลมแรงมากแล้วก็หนาวมาก ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ ที่เราเห็นเต็นท์ไกลๆนู่นเป็นเหลืองๆเนี่ยก็คือตัว base camp นะคะที่คนที่จะมาปีนยอดเอเวอเรสต์เนี่ยเขาจะมาพักกันตรงนี้ และถ้าเกิดมองไปเนี่ยจะมีคนยืนอยู่บนหินเยอะๆถ่ายรูป นั่นก็คือจะเป็นจุดที่หญิงกำลังจะไปเป็น checkpoint ว่าเรามาถึงแล้วนะ
ในที่สุดค่ะ ความพยายามในการเดินของเรา แปด วันเต็มๆนะคะ ก็สำเร็จผลแล้วภูมิใจกับตัวเองจริงๆค่ะ
จุดนี้คือเครื่องยืนยันนะคะว่าเรามาถึงแล้วจริงๆนะคะ Everest Base Camp นะคะ จุดที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ เมตร เหนือจากระดับน้ำทะเล บอกเลยว่าไม่เคยภูมิใจกับตัวเองมากขนาดนี้มาก่อนเลย ตั้งแต่มาครั้งแรกก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะแบบจะมาถึงอะพอมาถึงนี่แบบ เฮ้ยหายเหนื่อยไปปลิดทิ้ง ข่าวดีคือเรามาถึงแล้ว แต่ข่าวร้ายก็คือต้องเดินกลับอีก สอง ชั่วโมงค่ะ
เอเวอเรสต์อยู่ไหนเอเวอเรสต์อยู่ไหนครับ
นู่นเอเวอเรสต์อยู่นู่นเห็นไหมดำๆข้างหลังนู้นนะคะ จะมีลูกแรกอยู่ตรงนี้ แล้วก็นู่นข้างหลังนู้นเลยชโย
เย้
บอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยหญิงจะมาไม่สำเร็จนะคะ ถ้าขาด สาม คนนี้ไปนะคะ คนแรกคือพี่หนึ่งนะคะ คนที่พิชิตยอดเอเวอเรสต์คนแรกของไทยนะคะ และสองท่านนี้ก็คือเชอร์ปาที่เป็นไกด์ให้กับเรานะ คนนี้คือเทมบะ แล้วก็คนนี้ก็คือดาวบะนะคะ บอกเลยว่าทั้งสองคนเนี่ยดูแลหญิงเป็นอย่างดี แล้วก็ดูแลทุกคนในทริปเป็นอย่างดี ถ้าไม่มีเขาสามคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังกาย ช่วยแบกเป้ ช่วยผูกรองเท้า ช่วยทุกอย่างเลยอะต้องบอกเลยว่าขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you thank you
พอมาถึงเบสแคมป์นะคะทุกความรู้สึกมันปะปนอบอวลกันไปหมดค่ะ
yes.
ทั้งตื่นเต้นดีใจ ภูมิใจ รวมถึงเหนื่อยมากๆด้วยค่ะ พอย้อนไปดูความสวยงามนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนะคะ สวยไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ แตกต่างกันแค่ระดับความสูง ยิ่งสูงก็จะยิ่งมีภูมิทัศน์ที่แปลกตาไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนี้นะคะ หญิงมีกำลังใจแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเจอความยากลำบากอะไรนะคะ หญิงก็จะนึกถึงช่วงเวลาที่อดทนฟันฝ่ามาที่เบสแคมป์นี้นะคะ จะได้รู้เลยว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ สาย trekking คนไหนที่อยากมา EBC บอกเลยว่าสักครั้งในชีวิตต้องมาพิชิตให้ได้ค่ะ อี พี สุดท้ายของหญิงแล้วนะคะ กับการไป trekking ที่ EBC ค่ะ การเดินทางกลับไปยังกาฐมาณฑุนะคะ อาจจะใช้วิธีการเดิน ซึ่งก็จะต้องใช้เวลา สาม วัน แล้วก็นั่งรถต่ออีกประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะใช้ทางลัดแบบหญิงค่ะ นั่งเฮลิคอปเตอร์กลับไปเลย ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งถ้าเลือกบินกลับโดยเฮลิคอปเตอร์นะคะ นอกเหนือจากจะประหยัดเวลาแล้ว เรายังจะได้มองวิวสวยๆไปตลอดทาง ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยละค่ะ แต่ก็มีแอบตื่นเต้นบ้างดูสิคะ บินทะลุเมฆไปแบบนี้เลย ค่าใช้จ่ายตกคนละประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ หรือว่าแล้วแต่ดีลได้ค่ะ
ถึงแล้วนั่งมาประมาณชั่วโมงกว่า สนุกมากเลยตื่นเต้นมากเลยนี่ค่ะ แล้วก็มาถึงก็คือร้อนมาก เพราะว่าจากที่ที่หนาวมากๆลบสิบกว่า ตอนนี้น่าจะประมาณแบบยี่สิบกว่าร้อนสุดๆ